โอเคครับผม เสร็จแล้วครับกับ skill ที่ขอมา ก็ถ้ายังไงก็ไปปรับเอา มีตรงไหนไม่ถูกใจก็ปรับเอาครับ มาที่ skill ก่อน โอเค skill แรกเป็น skill Hydra นะ มันจะ สร้าง unit ขึ้นมา1ตัวแล้วก็ทำให้พุ่งไปด้านหน้า ซึ่งระยะก็ ตรงนี้ ระยะสูงสุด 600 อันนี้เป็นการเคลื่อนที่แต่ละครั้งนะ ต่อ 0.08 วิ โอเค ตรง damage นะ250 250 จาก unit ที่ถูกสร้างขึ้นมาก็คือ unit fire 1 fire ที่แปลว่ายิงหรือเปล่า หรือไฟนี่แหละ ต่อมาเป็น skill ผมตั้งชื่อว่า Shock skill นี้ จะทำ damage กับสิ่งก่อสร้างด้วย ซึ่ง skill Hydra อันแรกนี่ไม่ทำ ทำกับ unit skill Shock จะทำ และมีโอกาส 30% ที่จะติด stun โอเค ซึ่ง damage ของ Hydra ก็จะเป็น 50 คูณ level skill มันมี 5 เลเวลก็ 250 บวกด้วย INT 100% ก็เป็นมี INT เท่าไหร่ก็บวกเข้าไป ส่วน skill Shock damage เริ่มต้นเหมือนกัน 50 คูณ level skill บวกด้วย INT 25% โอเค เดี๋ยวผมเข้าไปทดสอบให้ดูครับ ทดสอบ
I am here, mortal.
เริ่มแรกเราจะอัพ skill ละ2เวล ให้มันอยู่ในเวล2
Asethabalana.
ก็ไม่ค่อยเป๊ะเท่าไหร่นะ
For now.
ซึ่ง debuff มันก็มันเยอะมากนะ เลเวล5ก็ประมาณลดattack speed 25% หรือเปล่า แล้วก็ move speed 30% แล้วก็ลด
They shall burn.
พลังโจมตีที่เวล5นะ ลดไป 50% แต่แค่4วิเท่านั้นแหละ
Child's play. For my people. Asethabalana.
อ่ะ อัพเต็มเลยกัน ซึ่งถ้าอยู่ใกล้ตัวฮีโร่มากๆ มันจะไม่ติด debuff แต่อาจจะโดน damage อยู่บ้าง แต่ไม่ติด debuff เนี่ย อย่างเงี้ย
Ah, child's play. For my people. Ah, child's play.
สอง skill รวมกันน่าจะเล่นได้โคตรง่าย
Asethabalana.
ง่ายสุดๆ
I'll incinerate them. For now. Asethabalana. For now. Asethabalana. For my people. Andufala. Asethabalana. For now.
For my people. Asethabalanar. Andufala. For now. Die, child's play. For my people.
สี skill แล้วก็ โมเดลเข้ากันกับ ตัวนี้มากเลย
For now.
เหลือแต่ เอฟเฟกต์โอล่า ถ้าจะเอาสีเดียวกันมันก็จะ เหมือนกับ skill Q
Asethabalanar.
ให้มันต่างกันหน่อย
Andufala. For my people. Ah, child's play. For now. Andufala. Ah, child's play.
โอเคครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ถ้าเป็นไปได้นะ กดแชร์ด้วย คนที่ขอให้ทำ skill ก็ อยาก ขอให้ดูจนจบคลิปแล้วกัน ผมก็จะได้ ชั่วโมงในการรับชมด้วย โอเคครับผม คลิปนี้ก็ต้องจบแค่นี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ